สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ะ มัน บ้านพี่ว่านเอิ้นมันบักเห็บ มันบักเห็บ แต่บางบางบ้านก็จะเรียกมันแซง แล้วก็อีกบางบ้านก็สิเอิ้นมัน อ่า มันอิหยังเกาะ มันอิหยังเกาะเขาเอิ้นมันอิหยังเกาะอืมสิมีปีละเทื่อเด้อจ้ะ อืมแซ่บแฮง มันป่า มันแซง มันมือเสือ อืม อืม แต่บ้านพี่ว่านเอิ้นมันบักเห็บ อืม แซ่บหวาน หอม มีมีปีละเทื่อเด้อจ้ะ มันสิมีหน้านี้แหละ อยู่บ้านเอิ้นมันบักเห็บ มันขาว อืม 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 นกมันเว้า นกเว้า แซ่บ ปีละเทื่อ ไผเคยกินนะคะ บางคนก็บ่มัก แต่พี่ว่านมักกิน แซ่บ อืม อันนี้มันสิเหนียวหนึบหนึบ มันสิมีแบบฟุยๆก็เหนียวหนึบหนึบ บอกไว้แล้ว แซ่บแฮง อืม นกเพิ่นกำลังหัดเว้า อืม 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 มีประโยชน์ด้วยจ้ะ มันมือเสือ มันมือเสือ มันบักเห็บ มันแซง แล้วแต่บางบ้าน อืม เหนียว แซ่บ อืม หมูไห่มาก เสียงนกเอี้ยง บอกเป็น บอกอยู่คนเดียว แล้วมื้อใดสิแอบถ่ายเวลาเพิ่นเว้า อืมแซ่บ กินเถอะ ครับ ครับ แม่ครับ <laughs> คันได้ยินเสียงบ่แม่นคนเด้อจ้ะนกเว้า อืม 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 เหนียวหนึบหนึบ